มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย Air Carrier X Inverter Plus พร้อมระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
อ่ะไป มาฮะ เอ้ย
เรียกรถแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แน่ใจนะว่าไม่ให้ไปส่งที่รถไฟอ่ะ
อืมแน่สิ อยากลากันที่บ้านมากกว่า ไปส่งถึงนู่นมัน ดูดราม่าไปอะ
อืมส่งที่นี่แหละ ฉันจะได้ไม่รู้สึกว่าแกไปจากฉันนาน
Happy Birthday นะ ต่อให้แกคิดว่าฉันไม่ได้เป็นเพื่อนแกแล้ว แต่แกยังเป็นเพื่อนฉันเสมอ รักเหมือนเดิม ตลอดไป มีอะไรหรือเปล่าพี่
เออผมรู้สึกว่ายางมันผิดปกติครับผมขอเวลาไปเช็คแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ไม่รีบ พอดีเผื่อเวลาไว้เยอะเหมือนกัน เป็นไรมากไหมพี่ ให้ตามช่างไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
ทำแบบนี้อีกแล้วพี่สาใช่ไหมเนี่ย ไม่จบใช่ไหมตาย
วิสาครับ ถึงตัวผมเนี่ยจะไม่ดีพร้อมเท่าคนอื่น แต่ว่าผมมั่นใจนะครับว่าผมรักวิสาจริงๆ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดครับ เชื่อผมนะ
ขอบคุณนะคะเบฟ
รักบีนะ
ดีนะที่ใช้เรื่องเดิม อย่างน้อยอะไม่ต้องอายมาก
เห็นด้วย
อืม
ถ่ายรูปพร้อมกันไหมคะ
หนึ่งสองสาม
อะไรกันเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย น้อยหน่า อะไรของแกวะ ยังไม่เลิกโกรธฉันอีกเหรอ
ฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย
ก็โทรมาดีๆดิ ไม่รับสาย ไม่ตอบไลน์ลักพาตัวกันแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ฉันคิดอะไรไม่ออก ฉันคิดออกแต่แบบเนี้ย
ชินเนาะเข้าใจ
ก็ฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกแกดีๆอ่ะ แล้วแกจะไม่ยอมมาไง
ทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ฉันขอ
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษแกทุกอย่าง ที่ทำให้แกรู้สึกแย่ ทั้งหมดคือความผิดของฉันเองน้อยนา ฉันขอโทษ
ฉันต้องขอโทษแกมากกว่านะหญิงหญิง ฉันมันทำตัวงี่เง่าเองอะฉันเป็นคนที่ทำลายความสัมพันธ์ทุกอย่างของเราเองฉันผิดเองฉันขอโทษฉันขอโทษ
ไม่จริงแกอย่าโทษตัวเองเลยนะ ฉันเองก็มีส่วนผิด ที่ทำให้ชีวิตแกวุ่นวายขนาดนี้ ขอโทษ ฉันนึกว่าแกจะโกรธฉัน จนไม่ยอมมาเจอฉันอีกแล้วซะอีก
ฉันไม่อยากนั่งโกรธใครนานๆแบบนี้อีกแล้ว ฉันไม่อยากโกรธใครแล้วฉันไม่อยากโกรธแกด้วยฉันไม่อยากต้องมานั่งมีความทุกข์แบบนี้ฉันไม่เอาแล้วมันไม่ดีเลยจริงๆ
แกสมควรมีความสุขนะ
แกก็เหมือนกันนะ ฉันตั้งใจไว้แล้วนะหญิงหญิงว่า ถ้าเกิดว่าแกยกโทษให้ฉันเมื่อไหร่ ฉันจะทำทุกอย่างเลยนะให้แกมีความสุขอะฉันสัญญาฉันจะทำทุกอย่างเลยนะ
ดีใจที่ได้บอกต่อหน้านะ สุขสันต์วันเกิด อีผี
แกที่ผีอยู่มาว่าฉันได้ยังไงเรายี่ผีแกผีบ้า แกไป นี่เรา จริงๆแล้ว ถ้าฉันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อะ ฉันอยากจะกลับไปแก้เรื่องนี้นะ
เรื่องอะไร
เรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นที่เนี่ยแหละ ช่วงสมัยม.ปลายไงจำไม่ได้หรอ
เอ่อ เพื่อน ไม่อยู่หรอครับ
แต่ว่าวันนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมนะ เพราะมันมีแกอยู่ด้วย
แกหมายความว่าอะไรวะ
ถ้าเกิดว่า ผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็อยากจะย้อนกลับไปวันนั้นเหมือนกัน วันนั้น ผมก็ตั้งใจจะไปบอกชอบคุณเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้เจอกัน แล้วผมก็ต้องย้ายไปต่างจังหวัดกระทันหัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ แต่จนตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ย คุณ ก็ยังคงเป็นรักแรกของผมตลอดมานะ จริงๆวันนี้ <coughs> มันเป็นวันแต่งงานเดิม ที่แพลนเอาไว้ แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ หรือว่าตั้งใจไว้ แต่การที่มีคุณยืนอยู่ตรงหน้าผมตอนนี้ ชีวิตผมแม่งโคตรสมบูรณ์แล้วอะ ถึงจะยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยก็ตามนะ
ฉัน ขอบคุณคุณนะ ที่ชอบฉัน ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉามาก ที่ได้รับความรักจากคุณ คุณคงจะเป็นผู้ชายดีๆ ในชีวิตฉันแน่ๆ แต่
แต่ทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วนะครับ ผมคุยเรื่องนี้กับคุณน้อยหน่าแล้ว เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้มันจะไม่มีปัญหาอะไรแบบนั้นอีกแล้ว คบกับผมนะ
แกสมควรได้รับความสุขนะหญิงหญิง
แต่ยังไงฉันก็ต้องไปอยู่ดีอะฉันต้องไปทำตามความฝัน
เป้าหมายแรกของเราคือเชียงใหม่ค่ะผู้โดยสารที่นั่งข้างเรามาแล้วค่ะ เฮ้ย